เขานะเจ้าเอาไปจอดด้านข้างนี่เลยเจ้าจอดรอบก็ขุนเลย เอารถนะเจ้ารถไฟพามาจอดรอบก็ขุนเลยเจ้าแล้วรถคันนี้จะจอดตรงนี้นะเจ้า พ่อแม่พี่น้องเจ้าเจ้า หน้าที่ตำรวจบอกนะเจ้า
ที่เขาทำกันแต่ว่าชุดหน้ากากขาวชุดนี้นะจะเอามาลดนายกยิ่งลักษณ์รัฐมนตรีนะครับของประเทศไทยกำลังบริหารประเทศชาติบ้านเมืองไปดีๆพี่น้องที่เคารพรักนะอย่างสมมติว่าเดี๋ยวนี้นะฮะเขาจะคิดล้มแล้วเขาจะไม่ให้ทำโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเขาจะไม่ให้ทำแล้วเพราะว่ามันขาดทุนไปตั้ง600,000 กว่าล้านมันไม่ใช่ครับไอ้นั้นมันเป็นตัวเลขที่ผิด นะครับพี่น้องโครงการรับจำนำข้าวของท่านนายกทักษิณของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับมันไม่ต่างยังไงมันก็ดีกว่าโครงการของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่แจกเช็คช่วยชาติ แจกเช็คช่วยชาติได้อะไรคืน
ตอนนี้
ไม่ได้คืนเลยไหม
คนของไอ้ขี้กาขาวก็อยู่ในนี้ประมาณ 3-4 คนที่มองอยู่
ครับ ครับ ครับโอเคฟังเอานะ
ที่ดังรู้อยู่ว่าคนของไอ้ขี้กาก็อยู่แถวนี้
ขาว เอา ฟังไว้ หน้ากากขาว
ว่าเอา
ตาขาวฟัง
ทั้งบ้านเมืองกำลังไปได้ดีอย่าให้มันไปได้แต่โทษไปเกิดเก่งมันเขาไหวพ่อแม่พี่น้องเขาจะล้อไอ้พวกหน้าขี้กาขาววะนี่นะเขาจะอยู่จนถึงค่ำ เขาก็ให้ปะเหมือนกันไอ้พวกขี้กากว่ามันจะขนาดไหน
จะนำเจ้า ได้ใบนี้ครบหรือยัง ได้คาถาครบหรือยัง ได้คาถาครบแล้วเนาะแม่
พี่น้องได้คาถาครบแล้วยังบอกว่าคนเหีย
มา เจ้า แม่คาถามาละ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้จับแจ้งมาเป็นพิธีการไปเลย เดี๋ยวจะได้สวดอุราธรรมามกรรม
เจ้าเดี๋ยวแม่จุดนะเจ้าช่วงจุดเขาจะสวดพร้อมกันนะเจ้า กับไฟได้หรือยังเจ้า
เจ้าพ่ออุปคุต
พระเสื้อเมือง
พระเชื่อเมือง
พระทรงเมือง
พระทรงเมือง
พระหลักเมือง
พระหลักเมือง
เทวดารักษาเสวตฉัตร
เทวดารักษาเสวกษัตริย์
และเทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย
และเทพเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย
รักษาภูมิภาค
รักษาภูมิภาค
ขอบพันธสีมา
หอปันธสีมา
มณฑลแห่งประเทศไทยนี้
มวลชนแห่งประเทศไทยนี้
โปรดดลบันดาลให้
ขอดลบันดาลให้
อ้ายอีจันไร
ไอ้เอจังไรเชียงราย
หวังดีต่อแผ่นดินทั้งหลาย
ที่มันหลงดีต่อแผ่นดินทั้งหลาย
จงพินาศฉิบหาย
จงพินาศติดหาย
ตายตกไปตามกัน
ตายตกไปตามกัน
แม้นมันผู้นั้นไม่ตาย
เป็นมันผู้นั้นไม่ตาย
ก็ขอให้ทำการสิ่งใดไม่เจริญงอกงาม
ขอให้ สิ่งใดไม่งอกงาม
ให้เสื่อมลาภ
ให้เสื่อมลาภ
ให้เสื่อมยศ
ให้เสื่อมยศ
ให้เสื่อมราศี
ให้เสื่อมราศี
ทั้งนี้
ทั้งนี้
อย่าให้ พ้นใน3 วัน
อย่าให้พ้นใน3 วัน
อย่าให้ทันใน3 เดือน
อย่าให้ทันใน3 เดือน
อย่าให้เคลื่อนใน3 ปี
อย่างเคลื่อนกับ3 ปี
เพื่อความผาสุก
เพื่อความผาสุก
ของสมณพราหมณ์จารย์ ไพร่ฟ้า
ไพร่ฟ้า
ประชาราษฎร์
ประชาราษฎร์
ล่ำสัตว์จตุรบาท
ล่ำสัตว์จตุรบาท
และความพัฒนาสถาวร
ความพัฒนาสถาวร
ของประเทศไทย
ของประเทศไทย
สืบไป
สืบไป
ในกาลเบื้องหน้า
ในกาลเบื้องหน้าเถิด ไอ้นั่งอยู่ขอให้มันเสีย ขอให้ตัดแจ้งมันไอ้พวกหัวรถ